สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคน พี่น้องที่อยู่ทั่วโลกนะคะ ชาวไทยเฮาที่อยู่ทั่วโลกนะคะ มาเจอกับ Poona USA อีกเช่นเคยค่ะ มื้อนี้ปูนากะมาทักมาทายสวัสดีเพื่อนๆ ยามบ่ายค่ะ ของวันพฤหัสค่ะ มื้อนี้ปูนาจะพาพี่ๆ น้องๆ มาตัดต้นบักมะเขือพวง หรือว่าบักแข้งบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ จะมาตัดถิ่มค่ะ เพราะว่าคุณสามีเพิ่นสิเฮ็ดระเบียงใหม่ ก็เลยจำเป็นต้องตัดลง โอ้ย แต่เสียดายกำลังเป็นดอก ดอกกำลังเต็ม แตกออกมาเต็ม มึงเนี่ยพุ้นน่ะ นะ ดอกแตกออกมาเต็ม แต่ว่าต้องตัดทิ้ง เพราะว่าเพิ่นจะเฮ็ดระเบียง บ่อยากให้มันกีดขวางทางเพิ่น แต่ว่าก็บ่ได้ตัดถิ่มทั้งต้นดอกจ้า ตัดทิ้งแค่ช่วงข้างบน แล้วก็จะปล่อยข้างล่างไว้ แล้วก็ให้เขาแตกขึ้นมาใหม่ เพิ่นบอกว่าต้นไม้อะไรก็ตาม ยิ่งตัดก็ยิ่งแตก มันแม่นอีหลีพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งก่อนตัดและหลังตัดนะคะ หลังตัดแล้วสภาพจะเป็นจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย ข้อยเสียดายดอกมันพี่น้อง แต่ว่าสิเฮ็ดจั่งใดล่ะ จำเป็นก็ต้องตัดเนาะ เบิ่งเนี่ยดอกกำลังออกมาเต็ม มะเขือพวงตัวนี้ปลูกมาได้ประมาณ 2 ปีกว่าแล้วเด้อจ้า ดอกดก เอ้ย หน่วยนี่ดกทุกปี แล้วก็เป็นมะเขือพวงที่กรอบ กรอบอร่อยค่ะ พันธุ์นี้กรอบจริงๆ นี่ก็ยังมีลูกอยู่นั่นน่ะ ลูกมะเขือพวงยังมีอยู่ กินบ่ทันดอกค่ะ บางเทื่อก็เอาเก็บไปแจกเพิ่นมั่ง เก็บไปขาย เอาเงินเข้าวัดมั่ง เพราะว่ามันกินบ่ทัน มันดก นี่เห็นบ่ ดอกกำลังออกนี่ ดอกมันกำลังออกมานี่ กำลังแตกยอดแตกดอก โอ้ย ก็จำเป็นเนาะ ต้องตัดถิ่ม ก่อนสิไปตัดบักแข้งเด้อจ้ะ มาเบิ่งต้นบักม่วงเด้อค่ะ อันนี้ต้นบักม่วงน้ำดอกไม้จ้ะ เป็นดอกนะ แต่ว่าคือสิบ่จับดอก เพราะว่าเป็นดอกขึ้นมาแล้วมาเจออากาศหนาว มันเริ่มแห้งแล้วนี่ คือสิบ่จับดอกนี่ ง่านี่คือสิบ่จับ เบิ่งสภาพแล้วน่าจะไม่จับ เพราะว่ามันเริ่มแห้งแล้ว แต่ว่าไอ้ช่วงหลังเนี่ย ไอ้ที่กำลังแตกออกมาน่าจะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะติดมากกว่านี่ มันจะออกมาดอกไม่พร้อมกันจ้ะ อันนี้จะออกก่อน มันเริ่มจะแห้งแล้ว แต่ว่ามาลุ้นเบิ่งมันสิติดจักลูกสองลูกบ่เนาะจ้ะพี่น้อง มา ได้เวลามาตัดต้นไม้แล้วค่ะพี่น้อง โอ้ย หน้าหนาวมาแล้วต้นไม้ดีดดงๆ ขึ้น สงสัยต้นไม้มันมักอากาศหนาว นี่ค่ะ เตรียมพวกถังพวกหยังมาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวตัดลงเด้อพี่น้อง เดี๋ยวตัดลงแล้ว เดี๋ยวจะมาให้เบิ่งก่อนและหลังเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่ให้กำลังใจพี่น้องชาวไทยที่อยู่ทั่วโลกเด้อจ้ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจให้ Poona USA นะคะ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Poona เด้อ พี่ๆน้องๆเอ้ย Poona ขอบคุณหลายๆ ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุข สวัสดีมีชัย เฮงๆปังๆ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากติดตามด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยจ้า สวัสดีจ้า